เอาเมื่อไหร่จะได้ออกดูอะไรอีกแล้วเนี่ย
นะ
ดูอะไรอีก
เสียวดิ
<laughs>
เอ่อโหลดไกลด้วย หวังว่าช่างทำดีนะไม่ขับขับไปพอได้ใกล้ถึงห่างบ้านไอ้นู่นไอ้นี่หลุดนะตายเลยนะ อ่าเพิ่งมารับรถจากอู่ครับ กำลังพ่วงตู้จะออกแล้วแหละ ไม่ได้วิ่งนานจนลืมว่าตัวเองลากหางอะไรจะกดคอมลืมหมดเลยนึกตั้งนั้นลากอะไรมาวะขนอะไรมาวะนึก เออ นี่ฮะเปลี่ยนไปก็หลายอย่างอยู่ขี้เกียจพาก้มดูเดี๋ยวสกปรกเพิ่งอาบน้ำมา เออเดี๋ยวรอบนี้จะเอาโหลดออกไปนู่นครับ รัฐนิวเจอร์ซีย์นะ จะแยกย้ายกับเมียเมียไปขวาผมไปซ้ายเราจะแยกทางกันวันนี้
ไปทางเดียวกันไม่ได้
อ่าไม่ได้ฮะช้าเมียช้า เออเดี๋ยวเราก็จะไปล้างแท้งครับ ไปล้างแท้งรอบนี้ที่ล้างแท้งนี่จะประมาณหมื่นหนึ่งฮะค่าล้างแท้งสามร้อยยี่สิบห้าเหรียญเอ่อแล้วก็ จะไปรับโหลด ห่างจากนั้นไม่เท่าไหร่แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปให้มากที่สุดครับเพราะว่าโหลดต้องส่งวันอาทิตย์นะมีเวลาให้แค่วันกว่าๆเองที่จะต้องวิ่งนะครับ สองพัน โลเนี่ย คือต้องบี้ต้องบี้วันนี้ต้องบี้มากที่สุดพรุ่งนี้เต็มวันแล้วก็ วันอาทิตย์ขับไปหน่อยนึงแล้วก็เข้าไปส่ง ก็เดี๋ยวจะออกเดินทางแล้วทุกคนครับ หยุดเวเคชั่นสองอาทิตย์
โอ้ยวิ่งโหลดเดียวก็ได้แล้วค่าเวเคชั่นคืนอะ เกินด้วย
อ่ะ
เออ
นั่นแหละเอาพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับเดี๋ยวรอดูคลิปเต็ม
ไปไปรีบๆไป
ส่งไฟไปหาเงินเหรอ
เออ เดี๋ยวเจ๊จะรอเช็คบัญชีเอง
ฮะ
เดี๋ยวเจ๊จะรอเช็คบัญชีที่บ้านเอง
บอกบริษัทอย่าเพิ่งเอาเข้าเก็บไว้ก่อนสักสองปี
<laughs> ไม่รอดใส่หูสายตาไปได้หรอก
ฮะ
บอกไม่รอดไม่พ้นใส่หูสายตาไปได้หรอกนะ
สู้แล้วลูกพ่ออย่าพังนะลูก ลูกชายพาทำมาหากินเนี่ยลูกรักเลย เมื่อกี้ขึ้นไปรู้สึกเหมือนคลัตช์นิ่มขึ้นเกียร์เข้าง่ายขึ้นยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก
จริงเหรอ ไม่ต้องลองออกไปวิ่ง
ไม่ มันไม่ได้จับนานไงความรู้สึกมันก็เหมือนคลัตช์นิ่มมากเลย ได้ยินเสียงมาแล้วอ่ะโอ้ยหลงเลย โอเคทุกคนขอบคุณละเล่นเวลาแล้วไป
จะไปหารถข่อยเด้อ รถข่อยแฮงสีขาวอยู่
อีแก่ไปยืนข้างรถเก่าด้วยนะ <laughs>